อ่า
เป็นคนบุรีรัมย์
อ่า
อา
ไอ้ <laughs> อินทผลัมก็เยอะแยะ แล้วก็เอาตะขบป่ามาฝาก นี่ทีมงานไปโคกปลูกโคกหนองนาชินโจแล้วไปปลูกคอกวัว
ครับ
ที่บ้านเจดี
คนดีเขาไม่ทำกันหรอก
ครับมา พี่ คนปกติเขาไม่มีกินกันหรอก
อ๋อใช่ คนปกติเขาไม่ทำกันหรอก
เขาไม่มีกิน
อา ช ฮะ
มีแต่คนขยันเท่านั้นที่เขาสาะแสวงหาพี่
ก็ คนขยันอยู่ที่ไหนก็เหนื่อยครับ
คน คนขยันอยู่ที่ไหนก็มีกิน
อา
พี่อย่าไปเชื่อเพื่อนอย่าไปพูดอะไรอย่างนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม ๆ ๆอา
เนาะจริงไหมไอคนที่บอกว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็เหนื่อย จะสบายไปทำอะไร
อา ใช่ไหม
จะสบายไปทำไม
เนาะ
เพราะสุดท้ายก็จุดหมายเส้นทางเดียวกันหมด
ก็ ใช่ไหม
ไอคนที่สบายมีแต่โรค
อา
เส้นเลือดตีบเส้นเลือดมะเร็งไอ้อะไรไม่ใช่ไขมันอุดตันเพราะมันไม่ออกกำลังกายมันขี้เกียจ
อา ไอ้ อ๋อ มันขี้เกียจ
ใช่
สมน้ำหน้า
เออ ไม่ต้องร้องขออะไรอย่างนี้ดูดิอ๋อใช่เรื่องจริง
<laughs> โอ้โฮ นะ
พี่ไม่พี่พี่ถามว่าพี่ต้องไปนู่นไปปลูกนู่นปลูกนี่พี่ได้ออก
อา ก็ สุขภาพดีไม่มีขาย
ใช่
อยากได้
ใช่
ก็ต้องลงทุนเอาเอง
ผมไม่ว่าใครมาว่าพวกเราอย่างนี้ไม่ได้
อา ไม่ต้องซื้อด้วยนะ
พี่ว่าเออ
ไม่มีขายนั่นน่ะมันมัน
พี่ไปถามไปซื้อโลเท่าไหร่เนี่ย
มัน
คุณผู้หญิงพูดอะไรหน่อยสิ อ๋อ นี่ตะขบป่าเอามาฝากผมดูดิไต้หวันนะ
ก็ เอ่อ พันธุ์นี้ก็น่าจะประมาณเกือบ ตั้งแต่เริ่มต้นไปทำโคกหนองนา
ครับ
ไร่นาสวนผสม ก็เห็นในอินเทอร์เน็ตก็ search เข้าไปครับได้
ครับ
จากพิจิตรต้นละ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
ซื้อมา สาม ต้น แล้วก็ออกลูกออกหลานไปเยอะแยะไปครับ
อืม เต็มโอ้ผมไปเห็นที่บุรีรัมย์ตอนไปชินโจไปเข็นรถนะอันนี้ดูดิครับเนี่ยอินทผลัมเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็
เนี่ยเนี่ย
อืม
ขายไม่ทันเมืองกาญบุรีรัมย์แล้วก็อะไรอีกนะกระสัง
กระสังครับ อา
วัววัววัวพันเลยนะ
วัวก็เป็นพันธุ์วากิว วัว
วากิวกี่ร้อยสองร้อยตัว
วากิว เอ่อ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าตัวครับตอนเนี้ย
ตอนนั้นผมไปบอกสองร้อยตัวขายขายทำไมขายทำไมไหนบอกจะขายให้ผม
อ๋อ อ้าว
สักตัวสองตัวผมรออยู่
ก็ อะนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะ เงินมันชอร์ต
อ๋อ
ก็ต้องขาย
พูดไปคนมีตังก็พูดไปได้หมดแหละนะ
ครับ ครับ ก็
นี่
กำลังฮิต วันนี้กำลังฮิตมากเลย กำลังฮิตมากแล้ว
วากิว
ครับ กำลังฮิตมากเลยวันนี้ไปถอน
เดี๋ยวผม
ถอนเงินจากบัญชีมา
ครับ
อา เพราะว่ากลัวเป็นบัญชีม้า
อ๋อ
แต่ก็บอกในธนาคารแล้ว มันไม่ใช่บัญชีม้า มันเป็นบัญชีวัว
มันฉี่วัว
เออแล้ว
เออ
แล้ว เอ่อ
เพราะพี่ไม่ได้เลี้ยงมา
ผู้จัดการบอกว่า พูดจาไม่เข้าหูพูดจาไม่เพราะอีกโอ้โฮ
เออไม่เข้าหู ครับ
ครับ
พูดจาสามหาว
อา บอก
พี่ไปเล่นตลกกับยิ่งยงมาวะเนี่ยเห็นไปกับยิ่งยงบ่อยๆแล้วก็
ก็นี่แหละคือปัญหาแหละครับ ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปกับใครมาผู้หญิงชื่ออะไรนะอะไรนะ
เอ่อ
อยู่นครสวรรค์น่ะ
อ๋อ แฟนเก่าผม
ชื่ออะไรนะ
คุณอาภรณ์นครสวรรค์ครับ
เห็นไปถ่ายรูปกับอาพรนครสวรรค์เนี่ย
อา แล้วก็
แล้วยิ่งยงไปไหนปกติไปกับยิ่งยงบ่อยเนี่ย
หอยิ่งยงอยู่ข้างหลังผมครับ
อ๋อบางไว้
คนละแถว คนละแถวครับ
อ๋อบางบางพี่ยิ่งยงไว้
อา เพราะว่า
เจ้าของโรงเรียน
เขามาทีหลังผมไง
เจ้าของโรงเรียนกุขันราช
ใช่ครับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ย
เนี่ยพี่ยิ่งยงเลย
เนี่ยจมูกสูงโด่งจมูกโด่ง
เนี่ยชอบชอบชี้พี่ชี้หน้าผมนี่
เนี่ยแหละประมาณเนี้ยแหละครับอา
เนี่ยชี้ชี้ที่ชี้นี่ชี้
เดี๋ยว <laughs>
<laughs> เดี๋ยวจิ้มโดนกล้องหล่นนะ
โอ้โฮ วันนั้น
พี่ วันนี้เราแสดงตลกกันนะ มาเราเจอกันที่ไรไม่ได้นี่ขนาดไม่ได้กินนะ
ก็ ครับ
แล้วเบนซ์พี่ยังมีคนไปขับแถวปทุมนนท์อยู่ไหมบีเอ็มอะไรเบนซ์พี่อะทะเบียน
คือ
สวมทะเบียนอะไรอยู่ไหม
อ๋อ ไม่มีแล้วครับ หลังจากนั้นมา
ไม่มีแล้ว
เมีย ขเมียขายทันทีเลย
แฟนพี่สงสัยไหมว่าขับไปหาใครอะไรไง
ไม่ ๆ เขาไม่ได้ เขาไม่พูดเยอะเลยครับ
เขารู้แล้วทำไมว่ามันสวมทะเบียน
ก็ เอ่อ ไม่ เขาไม่พูดอะไรเลยครับ ครับ แม่ไม้มวยไทยมาครบชุดเลยครับ
โอเค
ครับ
ตกลงพี่ไม่มีบัญชีม้าพี่มีแต่บัญชี
เพราะว่า ควาย
วัว
กับควาย
ควาย
อา
บัญชีม้าพี่ไม่มีเพราะพี่ไม่ได้เลี้ยงม้า
ไม่มี ๆ ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงครับ
ไม่เลี้ยงม้า
ครับ
มีแต่บัญชีขายวัวขาย
อา กับควาย
ควาย
แยก แยกเป็น สอง บัญชี
ครับ
แต่ผู้จัดการไม่ยอมฟัง ไม่มีเหตุผล
ครับ
และเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเลยบอกว่าผมไม่มีบัญชีม้า
ครับ
ไม่มีบัญชีม้า มีแต่บัญชีควายกับบัญชีวัว ทำ ผมทำ สอง แค่ แค่ สอง บัญชีแล้วจะมาอายัดบัญชีม้า
บัญชีอินทผ บัญชีอินทผลัมด้วย
บัญชี อันนั้นเมียครับ
เอาเมียและโลหะอะไรเนี่ยโลหะอะไรนะ
ครับ เมียครับ
โลหะอะไรนะ
อ่า โล สีมาโลหะภัณฑ์
สีมาโลหะพัน
อันนี้ก็ของเมียหมดอะครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่อยู่ข้างๆเนี่ยนะ
เอ่อ ของเมียหมดล่ะครับ
เมียหมดครับ
อา ครับ
โอเค
รักทุกคนครับ
ยังไม่แบ่งให้ลูกนะอย่าอย่าเพิ่งแบ่งอย่าเพิ่งแบ่ง
อาอ อา ก็ ก็ บ ยังๆ
อย่าเพิ่งแบ่งนะอย่าเพิ่งแบ่ง
ๆๆอาๆ ครับ
โอเค
อา
อย่าเพิ่งแบ่งโอเคครับ
อาครับผมสวัสดีคร
โอเคสวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
บ